ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำตัว API ของตัว Vimeo นะครับ โดยหลักๆ API ตัวนี้จะประกอบด้วยกันในส่วนของ 5 ส่วนครับ จะเป็น Upload แล้วก็ Get Video แล้วก็ Edit Video Delete แล้วก็ Add Video เข้าโฟลเดอร์นะครับ เริ่มจาก Upload ก่อนนะครับ ในตัวของตัว Upload จะมีเรื่องของกำหนดค่านะครับ ว่าวิดีโอที่เราอัพเข้าไปสามารถเล่นยังไง เปิดปิดยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของวิดีโอนะครับ ถ้าเป็น embed ก็จะบอกเป็น config ของปุ่มต่างๆครับ เช่นตัวนี้จะเป็น config ของปุ่มที่จะแสดงของตัวเล่นวิดีโอนะครับ นี่ก็กำหนดได้ส่วนของ API ตัวนี้ รวมไปถึงการตั้งชื่อ แล้วก็เรื่องของตัว priority นะครับ ตัวนี้ก็กำหนดให้ผู้ใช้คนไหนหรือว่า user กลุ่มไหนเห็นนะครับ อันนี้ก็จะมีสอนวิธีใช้กำหนดสิทธิ์ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็อย่างตัวอย่างโค้ดตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นกำหนดสิทธิ์เรื่องให้เห็นเฉพาะโดเมนนี้อะไรแบบนี้ครับ ก็คือเข้าผ่านโดเมนนี้ถึงจะเห็นวิดีโอนะครับ กรณีที่เอาวิดีโอไปแปะในเว็บไซต์นะครับ ในส่วนนี้ ลักษณะของตัวอัปโหลดจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการ get ในส่วนของการ get ข้อมูลนะครับ หลักๆก็จะมีในส่วนของตัวเลือกเป็นวิดีโอนะครับ ก็สามารถดึงมาแสดงโดยใช้เลข ID วิดีโอส่งเข้าไปได้นะครับ ในส่วนนี้ของตัวเวลาดู หรือว่าจะดึงมาทาง list นะครับ อันนี้ก็สามารถดึงวิดีโอทั้งหมดที่เรามีได้นะครับ แล้วก็มีพวกเงื่อนไขอาจจะเรียงตามไลค์หรือว่าเรียงตามวันที่อะไรแบบนี้นะครับ ก็คร่าวๆของตัวดึงข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว get ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็น edit video นะครับ ลักษณะของตัว edit จะคล้ายๆกับ upload ครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ config ต่างๆนะครับ พวกแสดงปุ่มหรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของชื่อของวิดีโออะไรแบบนี้ครับ รวมไปถึงก็สามารถตั้งค่าในส่วนของความปลอดภัยได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะให้ผู้ใช้ส่วนไหนเข้ามาชมได้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็จะต่างจากอัปโหลดตรงที่ว่าไม่ต้องอัพวิดีโอเข้าไปครับ ก็เป็นแก้ไขจากตัววิดีโอที่ เรามีนะครับในส่วนนี้ ต่อไปในส่วนของ delete นะครับ ก็ตามตัวนะครับ ก็คือการลบนะครับ คลิปนี้ก็ส่ง ID เข้าไปเพื่อลบ เฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีการ return status บอกว่าลบได้ลบไม่ได้อะไรยังไง ก็รายละเอียดก็จะอยู่ที่ตัว นี้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าอ่านดูที่ document ของ API ได้ครับในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นส่วนของตัว add folder นะครับ ของตัว add video to folder นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็เป็นตัว ที่ เอาวิดีโอที่เรามีอยู่แล้วเข้าไปโฟลเดอร์ที่เราสร้างนะครับ ก็โฟลเดอร์ก็ต้องสร้างไว้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถย้ายวิดีโอเข้าไปอยู่ได้ ก็ลักษณะของตัว API ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวแนะนำ ในส่วนของ Set Video Priority Setting นะครับ ในตัวของตัวนี้ ใช้สำหรับ กำหนดวิดีโอนะครับ ก็หลักๆก็จะทำงานในส่วนของตัวที่เป็น ตัวอัปโหลดกับ Edit อยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ ก็สามารถดูในส่วนของการเซตการตั้งค่าได้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ก็รายละเอียดสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ตัว develop Vimeo API guide นะครับ ตัวนี้ ก็ลักษณะ ก็จะอธิบายการทำงานต่างๆนะครับ รวมถึงภาษา ตัวอย่างโค้ดของแต่ละภาษานะครับ อันนี้ก็จะมีทั้ง PHP Python หรือว่า Node นะครับ มาแนะนำให้ดู ก็ขอจบการแนะนำตัว API Vimeo เพียงเท่านี้ครับ